สร้างมีผู้เดียวได้บ่ โอ้เราเฮ็ดหลังคาใหม่แล้วเนาะ
อืมมันน้ำมาหลาย
โอ้มือคีบคักเลย
ไม่เห็นใส่
มือ
ว่านี่เนาะ
มือคีบ
แม่นครับเฮ็ดเละตุ้มเป๊ะจักสิเฮ็ดนำจั่งใด
แม่นบ่ล่ะมือคีบพี่โน่บ่
แม่น
โอ้
ตะกี้เพิ่นมีช่างซ่อมบำรุงอยู่ในหั้นนะครับ อีกแหน่ปึ๊บก็ปะตามดาบตาบตาบตาบมาแต่บัดนี้มัน มันบ่เข้ารูปมันบัดจั่งซี้ เฮ็ดจั่งใดล่ะท่าไปซื้อเหล็กมาเฮ็ดให้แล้ว
อันนี้กระบอกของเขาใส่ใหญ่เลยเนาะ มึงอยู่ล่ะ กระบอกของเขาน้อยๆน่ะ
อืม
ว่าบ่ให้ซิ้นมันแตกมันสิยังบ่
โอ้มันเรียนมาดามอย่างเดียวเลยตอน
สร้างหลายเด้ล่ะ
หือ
สร้างหลายติอยู่หั่น
อืม
โอ้มันแตกอันนี้นี่เขายอมแพ้เลยเนาะ นี่นี่ สลักเขาก็เสื่อมติดเลยเนาะเขาเห็นเนาะ โอ้
อืม ซุ
ยามนั้นเป่าถิ่มอย่างเดียว
ซุมื้อนี้จับเหล็กอิหยังได้ก็ตาบตามาโลด
อืม
ยุ่งเลยแบบนี้เนาะ
แม่นครับ
ยาม ไปซ่อมยามไปแก้แล้วแก้ยาก
แม่น
คนแก้แก้ยาก
มันกัดเข้ารูปยากตั่ว
เคยผมถ้าผมเป็นช่างผมปวดหัวก่อนแล้วนี่ เห็นสภาพนี่นะ
ก็สิบอกเพิ่นไปหาซื้ออันนี้มือสองพวกเชียงกงนะครับ พวกขาจั่งซี้เบิดชุดนี้เลย
อืม
แบบห่าลางเที่ยมันขาดแต่หม้องนี้เขาเจ้าก็โละนะครับ
แม่น
เราก็มาสร้างแต่สร้างนี่ขึ้นใหม่เราก็ประกอบ
อันนี้ก็ อันนี้ก็สิได้ใส่ใหม่บ่อันนี้ หรือว่าเอาตัวเก่าเลย
เฮ็ดแต่ตัวนี้อะครับ
อ๋อเฮ็ดแต่หูมัน
เฮ็ดแต่ตัวนี้ ให้มัน ให้มันทำงานได้ขึ้น
เฮ็ด อ๋อเฮ็ดแค่หูซื่อๆเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าฮีโน่สร้างเขาหลายเลยเนาะผู้ใดก็เชื่อมได้หมด
ทั้งหลาย
คนก็หลายอีกแม่นบ่
หลายคน
ถามมื้อน่ะเลาว่าโอ้หลายเด้อเรา
หลาย เห็นทั้งเครื่องกับหลาย
เขาได้เขาได้เงินเดือนส่ำเราอยู่บ่ หรือว่าได้หลายกว่าเราอีก
มีผู้ได้หลายได้หน่อยนะ
สตาร์ทก็สี่ร้อยแล้วมั้งผมว่าเนาะ
มันบ่
ฮอดบ่
มันบ่ทำกันบ่ทุกคนเลยเขาเจ้างาน
พ่อใหญ่อันนั้นเราอยู่โดนแล้วเราได้ได้ฮอดบ่สี่ร้อย
ไป
พ่อใหญ่จอยน่ะ
โอ้ยสิหลายกว่านี้
ได้หลายกว่าหันอยู่เนาะ
อืม
โอ้
เข้า
แสดงว่าเราได้ถูกกว่าเด้อซั่นนี่
ได้สิ ก็เป็นแต่สิบ่เป็นนี่ โอ้
ว้าสิ้นปีแล้วก็ยัง
ว่าแล้วบ่หน่อยเลยครับ
เบิ่งห้างต่อน่ะโอ้ใหญ่แท้
ช่วงนั้นเนี่ยได้เห็นแมวมันกินเข้าไปเข้ามาอยู่
เครื่องกึ๋งสาม สี่เครื่อง โอ้
บ่พ่อก็เสียบ่
มันมาอยู่เองมันเนาะ
เออมีเสียงไงเหรอ
โหเลี้ยงงัวอีกอยู่นี่นะ โอ้ ปลาตัวนี้งามเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เอ้า อยู่นี่พามงัวหมดตินี่พู
แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดตัว นี่ว่าถ้าออกมาทั้งสี่แม่นี่ก็สิก็สิเป็นแปด ถ้าออกมาทั้งสี่แม่นี่ ก็สิเป็นแปดตัว เฮ็ดแม่นผู้ย่างเหมือนกัน อะไรแนวหนึงมันได้แนวหนึง
งัวก็บ่ได้ลงทุนหลายเนาะ
คือแม่งามไว้จังแม่หนึงสิเขาก็ผสมพันธุ์ไปเรื่อย
ผสมเทียมบ่
เนี่ย คือซุ้มแม่คงใหญ่จังซี่ไว้ ยามตกลูกออกมาเป็นราคาแบบ
ตัวนี้ได้บ่อันหมื่นห้านี่
ไป
นี่
เฮ้ยก็เลยเนาะหมื่นห้าเออ
นี่ได้ โอ้
หมื่นห้ามันสิได้ของเพิ่นเนาะ
งัวอยู่บ้านผมมันโตบ่ได้ใหญ่ปานนี้ซะนะ
ที่ตัวแบบนั้นผมว่า
<coughs> งัวน้อยๆใช่
นั่นเห็นบ่ นั่นที่เป็นแบบหูลูกๆแตกต่างกันนั่นเห็นบ่ ก็ยังงัวแบบนั้น
ตัวนั้นวะ
แต่ว่าที่เป็นงัวลาดดอก
หู เออมันจะเป็นหูตั้งแต่ว่ามันเป็นตัวน้อย
เออ เออตัวน้อย
อันนี้งัวใหญ่
แต่ว่าสีแดงเนี่ยจังไดก็ราคามันก็หลายกว่า แต่ถ้างัวสีขาวซั่นราคาบ่มีราคาเด้
อ๋อแสดงว่าขึ้นกับสีอีกเนาะ
เออ เนี่ยแต่งัวสีแดง
ป่าดโต แสดงว่า ถ้าสมมุติเราอยากได้ รถกระบะคันหนึ่งนี่มีงัวสิบตัวนี่ได้เลยนะนี่
โอ้ย
กระบะสามสี่แสนนี่นะ
ได้
แม่นบ่ล่ะ
เออ
เอ้า มันก็หาง่ายอยู่ได้อล่ะเงิน ผมว่านะ ปีละโตแม่นบ่ได้ลูกนะ
ปีละตัว เออช่วงมันขึ้นคักๆนี่
แถวบ้านผมมันบ่มีงัวนี่เขามันมีผมก็สิเอาไปเลี้ยงเนี่ย
ถ้ามันขึ้นคักๆนี่ ตัวนี้ สี่หมื่น เนี่ยเลยนี่
ตัวตัวแดงนี่บ่
เนี่ยสี่หมื่นกว่าห้าหมื่นตัวนี้
อ้อ
เบิ่งแต่หัวพ่อใหญ่รถตัวน้อยๆแน่ๆเลย มีแต่ราคาแพงช่วงช่วงมันขึ้น แล้วเดี๋ยวนี้ ราคามันถูก บ่พอได้ดอก
ราคามันถูก
แม่น ราคามันต่ำ พอว่าเต็มคันรถ
ไผ
นี่ละ
โอ้
พอแล้ว